ที่บ้านฝนตกหนักแบบนี้จะตากผ้าไว้ตรงไหนคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาของที่บ้านค่ะ เพราะว่าพ่อได้สร้างห้องตากเสื้อผ้าไว้ให้แล้ว เดือนไหนที่ฝนตกบ่อยๆเนี่ย เราก็จะเอาเสื้อผ้ามาตากในนี้กันนะคะ บอกเลยว่าบ้านนี้ใช้พื้นที่ใช้สอยแบบได้คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ รู้สึกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งอีกแล้ว มื้อเช้าวันนี้ของเราก็เลยกินเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้ง อย่างแรกก็ลวกเส้นแล้วก็ลวกลูกชิ้นให้เรียบร้อย น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าเป็นของใคร ทำกินเองคนเดียวเราจะทำเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าทำกินเอง เอาให้อิ่มๆไปเลยค่ะ หูย น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย มา มื้อเช้าของเรานะคะ
ดูอันนี้นะคะ เอาแล้ว
และช่วงบ่ายๆวันนี้เราก็ไปรับหลานที่โรงเรียนค่ะ แต่ว่ามีเด็กดื้อจะตามไปด้วย เราพาเจ้าดินนั่งรถไปเที่ยวเล่นบ่อยๆนะคะ เจ้าดินก็เลยอยากจะตามไปด้วย รอที่บ้านไปก่อนนะ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ ไปถึงที่โรงเรียนก็ได้ยินเสียงเด็กๆร้องไห้กันใหญ่เลยค่ะ เด็กๆแต่ละคนเนี่ยก็เพิ่งตื่นกันนะคะ ก็เลยมีงอแงบ้าง ตกดึกมาเราก็ทำงานเหมือนเดิมเลย วันนี้งานดอกหอมไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็เลยได้เลิกงานไวหน่อย ปกตินะกว่าจะทำงานกว่าจะได้อาบน้ำเนี่ยก็ปาไปแล้ว 5 ทุ่มค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราเนี่ยเพิ่งย้อมผมมานะคะ ทุกครั้งที่ไปย้อมผมมาเวลาสระผมเสร็จคือผมจะแห้งกร้านมาก ช่วงนี้งานยุ่งมากๆ ไม่ค่อยมีเวลาหมักผมเลย เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่ชอบมากคือตัวนี้จะเป็นแชมพูที่มีเคราตินมาให้ด้วยนะคะ คือสระผมไปได้ทีเดียวเลยไม่ต้องหมักผมให้เสียเวลาหลายรอบ ตัวนี้จะช่วยบำรุงหนังศีรษะของเราทำให้เส้นผมของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรง แถมยังช่วยลดอาการผมหลุดร่วงหลังจากการทำสีผมด้วยนะคะ แหม มีใครแอบมานอนในห้องเราเนี่ย ช่วงนี้เมนนี่กำลังตั้งครรภ์นะคะ กำลังเตรียมตัวเป็นแม่แมว โอ้โห ทุกคนดูผมหลังสระสิ หลังจากที่ไดร์ผมเสร็จคือชอบผมตัวเองมาก ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นผมของคนที่เพิ่งทำสีผมมาไม่นานนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเราเพิ่งย้อมผมทับไปอีกรอบนึงค่ะ ตั้งแต่ย้อมผมมาคือผมไม่เสียเลย เพราะว่าเราเน้นบำรุงทุกวันนะคะ